ค่ะคุณพ่ออ้วนสวัสดีค่
เออ
ค่ะกราบส
ะ
สวัสดี
วัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
อืม
ค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับพ่ออ้วนอีกคือเก่าเนาะงวดว่างหันน่ะแตกทั้งสองคลิปเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ปล่อยตัวเลขไป850เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
แตกสองตัวค่ะท่านผู้ชมมารอบนี้ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับพ่ออ้วนของเฮาอีกคือเก่าเนาะ คุณพ่ออ้วนนี่ฝันแม่นขนาดค่ะ แปลตัวเลขนี่เป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
กับถ้าคนมาบอกนี่ก็จังๆอีกคือกัน
อืม
ค่ะคนห้องบอกเนาะ
คันได้ยินเสียงบอกให้ฮ้องบอกเลขนี่ก็สำคัญคือกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่ค่ะ
ค่ะรอบนี้ก็ได้ยินว่าพ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันดีก็เลยมาติดตามอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ FC เราฟังแหน่คุณพ่อ
ฝันคือยัง ไปเล่นพุ่นน่ะบ้านเก่าบ้านนั่นพุ่น ไป คือยังเขาเป็นบุญเป็นงานที่ตีไก่กัน ก็ สิไปเบิ่งว่าเถาะไป
ค่ะ
สิไปเบิ่ง บัดนี้ คือยัง เรือนหลังนั่น มีไฟมีหยังใช้เลขคือยัง สิไปแวะนอนว่าเถาะไปหิบ่มีคนอยู่หรอก อยู่ตารางก็
ค่ะ
ตารางเขาเฮ็ดรกไก่ใหม่ๆโอ้ว่าซั่น พอดีล่ะสิได้ไปหาเอา สิไปเอาไก่มาต้มมื้อหน้าว่า บ่มีแนวกินเดี๋ยวเอาไก่มาต้มมื้อหน้าว่าซั่น บัดนี้ คือยัง คนเลี้ยงหมูก็มีบัด เลี้ยงหมูอยู่หั่น วันนี้ ห่วยว่า พ่อเอาบุหรี่ คือยังพ่อเอาบุหรี่คือยัง ไผนี่ล่ะ ห่วยอยู่เป็นหมู่ได้เป็นหยังว่าห่วย บ่ได้อยู่แล้วว่าซั่น ก็เป็น สิเมื่อว่าซั่น สิเมื่อว่าซั่น หมูเลี้ยงหมูอยู่หั่น10 โตว่าเถาะไป
ค่ะ
บัดนี้ สิเมื่อคือยัง ยายนิ่มนี่มาบัด มาเกือหมูว่าซั่นโอ้ยายนิ่มเลี้ยงหมูตัวซั่นนี่ว่าเป็นหมูพ่อเอาบุหรี่ว่าซั่น บ่แม่น ก็เลย ชาร์จตาไฟแล้วก็เลยมา ว่าคือยังดอนกลางอยู่เดะ มาพ้อกำนันแดงผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เบี้ยว อ๋อมาเอาไก่ อุ้มไก่มาไปเตะไก่พ่อใหญ่เบี้ยวกันหน้าว่าซั่น
ค่ะ
ก็เห็นปล่อยย่างอยู่เดิน ก็โยนใส่ไก่ข่อยบ่สู้บัด ไก่ข่อยบ่สู้ก็ละ จับเบิ่งไก่แล้ว โอ้ว่าซั่นลอยดีอยู่ว่าซั่น เลยปล่อยบัดนี้เลยถามเลาพอดีเห็นเรากับกำนันแดงมา
ค่ะ
เลยถามเลาว่า ไก่ มาให้ไปเลี้ยงตีซะไปเลี้ยงนั่น ว่าเอาก็เอาตัวว่าซั่น ก็คิดอยู่200หรือ500เนาะว่า
ค่ะ
เลาเว้าขึ้นมาว่า เอาซะคันเจ้าข้อยสิให้150ว่าซั่น ข้อยสิให้150ว่าซั่น ห่วย ก็คิดว่า 100บ่ก็ว่าสิต่อเลา100ซะบ่ว่าซั่นก็อายสิต่อเลาเพราะว่าเลาเว้าเท่านั้นแล้ว
อื
ค่ะ
เลาให้เท่านั้นแล้ว
ม
ค่ะ
โอ้แสดงว่าในความฝันนี่เพิ่นเว้าเป็นตัวเลขออกมาเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เออ บัดนี้ก็ นี่ เอาแล้วก็ว่า เด้ นาข่อย ก็แม่นหม้องกกขามใหญ่หม้องต้นตาลกอไผ่เด้ว่าซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวไปบ่ไกลเดะส่ำนี่ส่ำสาส่ำเงียมนี่ล่ะ
ค่ะ
เอ้าว่า มันบ่ไกลกันตั่วนี่วะ ก็ในความฝันว่าทั่วไป
ค่ะ
บ่ไกลกันตั่วว่าซั่นพอดีล่ะเอาไก่แล้วก็สิไปขังเลี้ยงอยู่นาพู้นล่ะว่าซั่น
ค่ะ
สิเอาด่างเขียวล้อมดีๆปล่อยมันแล่นอยู่ในหั้นว่าซั่นในใจว่าทั่วไป
ค่ะ
ความฝัน มา เลยเอาไก่นำเลาเลยบัดนี้ได้แล้ว ก็เลยมา ฮอด หว่าง ได้หว่างหนึ่งนี่ล่ะ ก็เลย สะดุดขึ้นมา
ค่ะ ก็สิถาม ลุงเนาะว่าที่ฝันว่าเอาไก่มาตีกันนี่
เออ
มียังมีชีวิตบ่ คนสองคนที่ลุงเว้ามา
ก็ผู้ใหญ่เบี้ยวกับกำนันแดงล่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
บ่มีแล้วกำนันแดงเลาก็เสียแล้วเดะ
อืม
ค่ะ
แต่ ซุมพู้นบ่รู้จักแหล้วบ่ได้ เห็นกันเป็น จักกี่ปีแล้วเป็น 20 ปี
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
จักตายหรือยังก็บ่จักคือกัน
ค่ะ
เออ
ฮู้ผู้เดียวว่าตายผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่ฝันเห็น คือ พ่อใหญ่กำนันแดง
แม่น
ค่ะ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่
เออ
ค่ะ แต่ว่าให้ลุงตีตัวเลขลุงสิตีเป็นตัวใดเนาะ
ตีก็เป็นเอา190เท่านี้แหละ
190
แม่น
อืมบาดนี้ตัวเลขในความฝันนั่นที่ว่าสิขายไก่ให้
ก็ กันไว้แน่ก็ดีคือกัน150
150
เออ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่บอกชัดเจนเลยเดะนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าไปก็มีแต่ไปบ้านเก่าๆมีแต่บ้านเก่าทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ค่ะ
150แล้วก็190กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
คือความหมายก็คือไก่ก็เป็นเก้า
เออ
ผู้เฒ่ามานำกันผู้หนึ่งเสียชีวิตก็เป็นเก้าเนาะ
เออ
ค่ะก็บ่แน่
อืม
ค่ะ
ก็สลับซับซ้อนแล้วแหล้ว
ค่ะ
150นี่เป็นเลขตัวเก่าแต่ว่าก็บ่แน่อาจจะมาได้คือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
เพราะว่าในความฝันของพ่ออ้วนนี่ตามที่ได้มาติดตามเนาะคันบอกเป็นตัวเลขออกมาจั่งซี้มักจะแม่นเดะป้าบน
ค่ะค่ะมักจะแม่น
มักจะออกประจำเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คันสมมุติว่าพ่ออ้วนได้ยินเสียงคนมาเว้าตัวเลขหรือว่าบอกเลขนี่ตัวเลขนี่มักจะบ่พลาดเนาะ
เออคิ
ค่ะมา
ดอยู่เลย150นี่โอ้ว่ะสะเดิดขึ้นมายังในหูม่องๆอยู่เลยเว้ากับผู้ใหญ่เบี้ยว
โอ้ยังหูม่องๆได้ยินแว่วอยู่ในหูอยู่เลย
เออจิโสกันเรื่องไก่เรื่องหยังนี่แหละ
ค่ะแต่ว่าได้ยินบอกเป็นโตนี่ก็คือ 150แม่นบ่คุณพ่อ
โอ้ว่ะ เออ เออ
ค่ะ
เรือนหลังนั้นเขามาปลูกใหม่ผู้ใหญ่เบี้ยวก็นั่งกินเหล้าอยู่เทิง
อืม
สีเหลืองอุ้ยหุ้ยเรือนหลังนั้น
นั่งกินเหล้าอยู่เทิงเรือนพู้น
เออ
ฮ้วยหรือสิมาเลขบนบ่เนาะสามโตเลย
นั่ งกินนำเขา
ค่ะบ่แน่เนาะ
อยู่เทิงเรือน
ค่ะ
มาเด้
หมุนเล่นตัดเล่นเอาเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าเลขหนึ่งอย่าลืมเดะ1กับ7ตัวเดียวกันเดะเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออ
อย่าลืมว่าเป็น7ก็ได้750ก็ได้เดะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าในความฝันนั้นได้ยินว่า150
อืม
ค่ะนี่ล่ะค่ะเป็นเรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนเนาะ
ค่ะ
มีหยังสิเพิ่มเติมอีกบ่คุณพ่อให้ FC เฮา
บ่แหล้ว เออบ่มีแล้วเออมีเท่านี้ล่ะ
ก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่ออ้วนเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันเนาะ
เออ
150กันไว้190เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อกลับไปกลับมาเอาแหล้ว
ค่ะตัวเลขของลุงอ้วนเนาะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2568 150ค่ะท่านผู้ชมกันไว้นี่190เนาะเพราะว่าในความฝันนี่ลุงอ้วนเพิ่นฝันเห็นผู้ชายค่ะ มาถามขายไก่ให้ค่ะ ในราคา150บาท และลุงอ้วนเพิ่นก็ซื้อเอาไก่ตัวนั้นค่ะท่านผู้ชม ลุงอ้วนเพิ่นก็เลยว่าตัวเลขนี่น่าจะมาตัวนี้ล่ะค่ะ150นี่เนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ ตัวกันก็คือ190เนาะให้โชคให้หมานนำกันอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูบาทกูเมืองมาประมาณภาษาใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สา ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ